ในส่วนของ senior ส่วนของทีมชาติชุดใหญ่ เราก็เพิ่งจะได้มารวมตัวกัน ก็ผมก็ตัดสินใจในช่วง สอง week สุดท้ายว่าถ้านักกีฬาทีมชาติชุดใหญ่ของเราเนี่ย ใครที่เสร็จภารกิจแล้วก็สามารถที่จะไปทัน เราก็จะให้ไปโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้ ผมโฟกัสมาที่ middle block โดยให้แนนทัดดาว แล้วก็หัตถยาเนี่ยมาช่วย กับกับทีม All Star มันก็จะช่วยทำให้ เซตเตอร์เนี่ยของเรามี confidence มากขึ้น คือมีความเชื่อมั่นถ้าเรามี middle block ที่ดีนะซึ่งภาพโดยรวมการฝึกซ้อมแค่ระยะเวลาสั้นประมาณ สาม วันนะครับ สำหรับ ชุดใหญ่ที่เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่น โดนพรก็ดีมากนะครับเขาก็มีสภาพร่างกายที่ดี เทคนิคก็ดีเราก็เก็บรายละ
ก็เรียกได้ว่าอุ่นใจขึ้นมามากเลยทีเดียวนะครับสำหรับการยืนยันของโค้ชอ๊อตเกียรติพลรัชตะเกียงไกรครับในฐานะหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยครับล่าสุดเนี่ยได้เก็บกระเป๋าเดินทางครับไปแข่งขันศึก All Star Super Match หรือ สองพันยี่สิบห้า Korea Thailand Women Pro Volleyball All Star Super Match ที่จะแข่งขันระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ เมษายน โดยต้องขอบคุณครับ คลิปคอนเทนต์จาก SMM Sport ด้วยนะครับ ที่ทำให้เราได้เห็นความเคลื่อนไหวของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก่อนบุกไปสะเทือนเกาหลีครับ แน่นอนนะครับ ครั้งนี้ถือว่าน่าสนใจ เพราะว่าโห การไปเกาหลีเนี่ยไม่ได้แค่เพียงแค่เรื่องของส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเท่านั้นนะครับ โค้ชอ๊อตพูดไว้อย่างชัดเจนว่า ไปเนี่ย เพื่อเป็นการเตรียมตัวเตรียมใจนะครับหลังจากซ้อมมาโดยเฉพาะกลุ่มผู้เล่นดาวรุ่งก่อนนะครับโค้ชอ๊อตให้ข้อมูลได้น่าสนใจมากโค้ชบอกว่า กลุ่มผู้เล่นดาวรุ่งของไทยนะปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่าอาจจะเป็นรองฝั่งเกาหลีหน่อยเพราะว่าเรื่องระบบของเกาหลีเนี่ยค่อนข้างที่จะสร้างนักกีฬาในปัจจุบันได้ดีแต่ อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มผู้เล่นชุดใหญ่วันนี้ถึง อาจจะมากันยังไม่ครบเพราะว่าบางคนยังติดภารกิจอยู่ที่ต่างประเทศนะครับแต่โค้ชอ๊อตเนี่ยให้ความใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะซึ่งเราก็จะเห็นภาพอย่างชัดเจนนะครับว่าโอ้โห ทีมชุดนี้เนี่ยคือฮาตั้งแต่เริ่มเพราะว่าอย่างที่บอกว่าแฟนๆเองก็อยากจะเห็นเหมือนกันนะครับว่าในยุคของโค้ชอ๊อตที่กลับมาอีกรอบเนี่ยแล้วก็ให้ความใส่ใจในแง่ของระบบนักกีฬาเยาวชนเนี่ยนะครับ จะออกมาเป็นอย่างไรแล้วยิ่งได้เห็นภาพนะครับภรรยาของโค้ชอ๊อตอย่างเฝงคุณเฝงคุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ออกกล้องเยอะเท่าไหร่นะ แต่งานเนี้ย มีรายงานชัดว่าเธอทำงานคู่กับโค้ชอ๊อตนะครับเพื่อจะพัฒนาและก็ยกระดับ ทัพวอลเลย์บอลหญิงของเราแบบจัดหนักจัดเต็มอย่างเต็มที่มากๆเลยทีเดียวนะ ต้องมาจับตามองกันแบบยาวๆว่าจะเป็นอย่างไรไปดูภาพรวมและบรรยากาศรวมไปถึงบทสัมภาษณ์เปิดใจของโค้ชอ๊อตก่อนไปสะเทือนเกาหลีใต้กันเลยครับคุณผู้ชมครับ
ก็ เราก็ต้องการให้เด็กๆได้แสดงศักยภาพให้ดีที่สุดนะครับ โดยเฉพาะเด็กๆเยาวชนที่เราซ้อมร่วมกันมา เป็นช่วงเวลาหนึ่งนะครับน่าจะประมาณบางคนก็อยู่ถึง สองสาม เดือนบางคนก็หนึ่งเดือนแต่ว่าก็เป็นช่วงเวลาที่ดีเราต้องการทดสอบแล้วก็ให้เขาได้ ได้รับประสบการณ์ที่ดีนะครับทีมเกาหลีเป็นทีมที่แข็งแกร่งทีมหนึ่งในระดับ เยาวชน ยู ยี่สิบเอ็ด ยู สิบเก้า เนี่ยเขาน่าจะยังดีกว่าเราอยู่นะครับแล้วก็ ผมเข้าไปดูในในการพัฒนาของ ของเด็กๆเยาวชนเกาหลีเนี่ยมีการพัฒนาที่ดีมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโคโวลีกนะครับก็เป็นเป็นลีกที่สร้างเด็กๆเยาวชน ของของทีมชาติเกาหลีรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วเราก็ทำอยู่ครับทีมไทยแลนด์ลีกของเราเราก็มีเด็กๆรุ่นใหม่ที่กำลังสร้างมาแล้วก็ดูอีกทีหนึ่งว่าเรามารวมตัวกันแล้วเราจะพัฒนาไปในในสิ่งที่ดีขึ้นไหมแต่ว่าช่วงนี้ เราพยายามที่จะพัฒนาในทุกรูปแบบนะทั้งร่างกายเรื่องของจิตใจนะครับความเข้มข้นทางจิตความ มั่นคงทางจิต confidence การรับมือกับความเครียดความกดดันและความวิตกกังวลอันนี้ก็ก็ดีขึ้นเป็นเป็นลำดับนะครับในส่วนของเทคนิคเราก็ต้องการพัฒนาเทคนิคของเด็กๆเยาวชนรุ่นนี้นะครับให้มีขีดความสามารถที่สูงขึ้นในระดับโลกนะครับซึ่งก็มีพี่ๆเนี่ยเป็นต้นแบบเป็นโมเดลให้นะครับเอ่อตอนนี้ก็กำลังที่จะพัฒนากันอย่างเข้มข้นแต่ยังยังมีความไม่แน่นอนอยู่นะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวก็ ต้องการไปทดสอบในการแข่งขันครั้งนี้แล้วก็จะให้โอกาสกับเด็กๆทุกคนก็คิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มเด็กๆเยาวชน ยู ยี่สิบเอ็ด ยู สิบเก้า ที่ดีที่สุด ของของประเทศไทยนะตอนนี้นะครับที่เราเลือกสรรมานะครับอันนี้ก็เป็นแมตช์สำหรับเยาวชนคิดว่าแมตช์นี้น่าก็ก็เป็นแมตช์ของการเรียนรู้ที่จะไปแข่งชิงแชมป์โลกนะครับในโดยเฉพาะ ยู สิบเก้า นะที่เซอร์เบียกับโครเอเชียเราก็วางแผนที่จะแข่งชิงแชมป์โลกกันแล้วให้ให้ ยู สิบเก้า นะครับแมตช์นี้ก็เป็นแมตช์ที่ทำการทดสอบ ยู ยี่สิบเอ็ด ก็เช่นเดียวกันที่จะไปแข่งชิงแชมป์โลกที่อินโดนีเซียนะครับ ในส่วนของ senior ส่วนของทีมชาติชุดใหญ่ เราก็เพิ่งจะได้มารวมตัวกันก็ผมก็ตัดสินใจในช่วง สอง week สุดท้ายว่าถ้านักกีฬาทีมชาติชุดใหญ่ของเราเนี่ยใครที่เสร็จภารกิจแล้วก็สามารถที่จะไปทัน เราก็จะให้ไปโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้ ผมโฟกัสมาที่ middle block โดยให้แนนทัดดาวแล้วก็หัตถยาเนี่ยมาช่วย กับกับทีม All Star มันก็จะช่วยทำให้ เซตเตอร์เนี่ยของเรามี confidence มากขึ้นคือมีความเชื่อมั่นถ้าเรามี middle block ที่ดีนะซึ่งภาพโดยรวมการฝึกซ้อมแค่ระยะเวลาสั้นประมาณสามวันนะครับ สำหรับ ชุดใหญ่ที่เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่น โดนพรก็ดีมากนะครับเขาก็มีสภาพร่างกายที่ดีเทคนิคก็ดีแล้วก็เก็บรายละเอียดแล้วก็การ เล่นทีมเวิร์กแล้วก็แท็กติกในการเล่นนะก็คงจะเน้นมากขึ้นในในช่วงนี้ครับแล้วก็ทดสอบพวกเขาในการที่จะเตรียมตัวไปเล่น วี เอ็น แอล อย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบนะครับ สำหรับทีม All Star ของเราเนี่ย กลุ่มหนึ่งเนี่ยได้ฝึกซ้อมร่วมกันมาเป็นระยะเวลาพอสมควรประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยกลุ่มนี้พบว่ามีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับเพราะว่าซ้อมตามโปรแกรมนะครับความมั่นคงทางอารมณ์เนี่ยมีมากขึ้น สปิริตของแต่ละคนเนี่ยดีขึ้นแล้วก็เรื่องของ team spirit เนี่ยอันนี้ดีนะครับเขาก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นเมื่อได้เล่นกับนักกีฬาที่มีประสบการณ์เช่นทัดดาวนุกนิกลงมาเล่นด้วยกันแล้วก็โดนพรมาเล่นด้วยกันเนี่ยโดยมีโมเมก็ได้มาฝึกซ้อมสักระยะหนึ่งแล้วประมาณสอง week แล้วก็กัปตันโมเมก็ทำหน้าที่ได้ดีมากพยายามเชื่อมต่อการทำงานร่วมกันระหว่างน้องๆรุ่นใหม่น้องๆรุ่นกลางแล้วก็พี่ๆรุ่นใหญ่ก็ทีมเรา กำลังจะทำทีมให้เกิด ความสมดุลคือการ balance เกิดขึ้นมันอาจจะมีสะดุดติดขัดบ้างเพราะว่าการ balance เนื่องจากว่า skill แล้วก็ทักษะหรือก็เทคนิคในระดับที่สูงเนี่ยน้องๆบางคนยังทำไม่ได้ก็เราก็เกิดการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างพี่กับน้องก็ช่วยกันในการพัฒนาคิดว่าแมตช์นี้ครับจะเป็นแมตช์ที่สำคัญเราจะพยายามทำทีมให้ balance ที่สุดแต่สิ่งที่สำคัญนะครับเรา ต้อง ดูแลเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเรากับเกาหลีเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วการไปแข่งขันคราวนี้เนี่ยทางโคโวแล้วก็สมาคมวอลเลย์บอลเกาหลีแฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลเกาหลีทุกคนก็ ให้การต้อนรับแล้วก็ เตรียมติดตามชมและเชียร์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราได้ประสานงานกับทางสถานทูตไทยที่เกาหลีอย่างดีนะครับก็จะมีคนไทยที่เกาหลีเนี่ย เยอะมากครับร่วม สองแสน คนนะครับอยู่ที่เกาหลีแล้วก็ เมืองที่เราไปแข่งเนี่ยฮวาซองเนี่ยก็มีคนไทยอยู่ที่นั่นเป็นเมืองอุตสาหกรรมใหม่นะครับก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมีเทศกาลอาหารไทยมีอะไรต่างๆที่คนไทยก็จะมาทำกิจกรรมร่วมกันในเสาร์อาทิตย์นี้ก็คิดว่าน่าจะ มีความสุขที่ได้ไปเจอกันนะครับแล้วก็ น้องไอซ์ก็ฉลองวันเกิดไปเมื่อวานนี้ <laughs> ก็น่าจะดีที่ได้ไปเจอแม่เพราะเราทราบแล้วว่าคุณแม่น้องไอซ์ก็อยู่ที่นั่นคิดว่าในการแข่งขันครั้งนี้นะครับก็น่าจะ ประสบความสำเร็จในทุกๆฝ่ายนะครับในส่วนของทีมเองส่วนของการบริหารจัดการสมาคมเองแล้วก็ในส่วนของฝั่งเกาหลีนะครับที่เขาได้เตรียมการเป็นอย่างดีทางผู้ว่าเมืองฮวาซองแล้วก็ทางรัฐบาลทางสปอนเซอร์ เค บี เอส ก็เตรียมตัวอย่างดีมากโคโวก็เตรียมตัวอย่างดีมากในเรื่องของการจัด ที่พักอาหารโรงแรมรวมทั้งเที่ยวบินไปกลับนะครับให้กับทีมชาติไทยของเราในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางโคโวแล้วก็ทาง เค บี เอส แล้วก็ทางเมืองฮัวซองด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีรวมทั้งสปอนเซอร์ ผู้ให้การสนับสนุนทางฝั่งเกาหลีทุกท่าน และที่ขาดไม่ได้ก็ต้องขอบคุณท่านนายกสมาคมคณะกรรมการบริหารสมาคมทุกท่านนะครับที่ได้กรุณาให้ พวกเราได้เตรียมตัวฝึกซ้อมเตรียมทีมอย่างเต็มที่นะครับที่จะพัฒนา ทีมชาติของเราทั้งหมดทั้งสี่ชุดนะครับมีทั้ง ทีมชาติชุดใหญ่นะครับทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ยู สิบเก้า แล้วก็ ยู สิบหก ด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วก็คิดว่าในระยะเวลาของการเตรียมแผนของเราเนี่ยเราเตรียมตัวไว้สิบแปดเดือนนะครับก็คือนับตั้งแต่เดือนนี้เลยเหลืออีกสิบแปดเดือนข้างหน้าที่เราจะวางแผนพัฒนานักกีฬาของเราสำหรับการแข่งขันในปีหน้าก็คือชิงแชมป์เอเชียนะครับอันนี้ก็เป็น kick off ประตูที่หนึ่งของเรานะครับก็ฝากแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่านก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราทุกคนนะครับพวกเราก็จะพยายามทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุด และทีมเราก็ จะเป็นทีมที่สร้างความสุขให้กับคนไทยแล้วก็จะพยายามเป็นที่หนึ่งในอาเซียนอยู่ในอันดับต้นของเอเชียและเข้าไปสู่ในระดับโลกให้ได้ครับ
ค่ะก็สำหรับในเกมออสตาไทยเกาหลีนะคะ ก็สำหรับความพร้อมเราก็เพิ่งกลับมารวมตัวกันได้ไม่นานค่ะ ก็มองว่าเป็นความ เป็นความเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเกาหลีมากกว่าค่ะ ก็เป็นเชิง sport entertainment แต่ว่าเราก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็จะสู้ให้ได้ดีที่สุดค่ะ ก็ก็เขาก็แค่แบ่งชุดว่าอ่าอ่าชุดนี้จะเป็นชุด young star ชุดนี้จะเป็นชุดชุดใหญ่อะค่ะ ก็ประมาณนั้นค่ะเขาก็อ่าคร่าวๆก็จะได้เล่นทุกคนค่ะ ก็ทุกคนที่ติดไปก็จะได้มีโอกาสลงเล่นทุกค่ะ ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทัวร์นาเมนต์แรกของทีมชาติไทยในปีนี้ด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ส่งกำลังใจให้พวกเราเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถือว่าเตรียมตัวกันมาได้ดีค่ะ ก็ ถือว่าทุกคนพร้อมค่ะ พร้อมสำหรับแมตช์แข่งนี้เอ่อ ก็ยังไม่มีอะไรที่กังวลค่ะ เพราะว่าทุกคนสภาพร่างกายพร้อมแล้วก็ เอ่อแข็งแรงกันค่ะ เพราะว่าฝึกฝึกซ้อมกันมายาวนานค่ะ เป้าหมายกับทีมนะคะก็ เอ่อ ก็จะเอาชนะให้ได้ค่ะ แบบว่าจะเล่นให้สนุกไม่กดดันค่ะ ก็ฝากถึงแฟนๆนะคะ ฝากเชียร์พวกเราด้วยนะคะ เอ่อในวันที่ สิบเก้า และวันที่ ยี่สิบ ค่ะ ฝากเชียร์พวกเราด้วยค่ะ
และนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ต้องขอบคุณคลิปภาพจาก SMM Sport ที่นะครับทำให้เราได้เห็นภาพและก็อัปเดตความเคลื่อนไหวนะครับของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแบบจัดหนักจัดเต็มครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ